มหานครขนมไทย ตอนเพื่อนใหม่
ตั้งแต่นี้ไปลาล่าจะมาเป็นเพื่อนใหม่ของพวกเราจ้า ลาล่า ไปเลือกที่นั่งเลยจ้า
เสร็จฉัน
ลาล่า
แป้งร่วงจากตัวด้วย
ให้ดูนั่นดี <laughs> เต็มไปหมดเลยอ่ะ
เด็กๆจ๊ะ เด็กดีต้องไม่หัวเราะเยาะเพื่อนที่เขาไม่เหมือนกับเรานะ เพราะแต่ละคนก็มีลักษณะเฉพาะตัวที่แตกต่างกันไป เหมือนที่ทองหยิบทองหยอดมีสีเหลือง ถ้าเป็นสีอื่นก็ไม่ใช่ทองหยิบทองหยอดใช่ไหมล่ะจ๊ะ
ครับครู
ครับครู
ลาล่า ไปเลือกที่นั่งเลยจ้า
ฮึบปึ๊บ เธอจะนั่งที่ฉันก็ได้นะ นั่งตามสบายเลย
หืม ลาล่า มานั่งข้างฉันก็ได้นะ
ลาล่า มานั่งกับพวกเราสิ มาเลยมาเลย ไม่เป็นไร
พวกนายกินข้าวไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปดูลาล่าเอง ลาล่าอยู่ไหนนะ อยู่นี่เอง ตาเอ๋ แต่ก่อนฉันก็ชอบมานั่งที่นี่เหมือนกัน
ระวังนะ เดี๋ยวแป้งที่ตัวฉันจะเปื้อนเธอเอา
ที่แท้อย่างนี้นี่เอง เมื่อก่อนฉันเองก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยนะ ถึงจะยังไม่มั่นใจเท่าเหนียวม่วงก็เถอะ พอได้เหนียวม่วงกับเพื่อนๆมาชวนคุยก่อน ก็ทำให้ฉันกล้าพูดมากขึ้น
คือ ตอนที่ฉันอยู่โรงเรียนเก่า เพื่อนๆชอบล้อฉันเรื่องแป้งที่ร่วงจากตัว ฉันก็เลย ไม่กล้าอยู่ใกล้ใคร เพราะกลัวจะโดนล้ออีก
อยู่ที่นี่เธอไม่ต้องกลัวนะ ถึงพวกทองหยิบทองหยอดจะพูดไม่ค่อยดี แต่พอได้เป็นเพื่อนกันแล้ว พวกนั้นก็ไม่ทำตัวแย่ๆอย่างนั้นหรอก ส่วนพวกเหนียวม่วงก็ไม่เคยล้อหรือแกล้งใคร
จริงเหรอ
จริงสิ ขอฉันนั่งกินข้าวด้วยคนนะ
เอาสิ
หืม หืมมีอะไรหรือเปล่าลาล่า
คือว่าฉัน เฮ้ยพรุ่งนี้มีงานเทศกาลศาสตร์เดือน10นะฉันก็เลยอยากจะชวนพวกเธอไปงานด้วยกัน พวกเธออยากไปไหม
พวกเรา
เฮ้ย
พวกเรา
อยากไป
พวกเราอยากไป
อยากไป ว้าว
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 ลาล่าประเพณีศาสตร์เดือน10เนี่ยคืออะไรหรอทำไมคนเยอะจัง
ก็เป็นประเพณีที่ทุกคนในครอบครัวรวมตัวกันปีละครั้งเพื่อทำบุญให้ปู่ ย่า ตา ยาย หรือญาติญาติที่ล่วงลับไปแล้ว
ฉันว่าเวลาที่คนในครอบครัวได้มารวมตัวกัน มันมีความสุขมากเลยล่ะ
ฉันดีใจที่พวกเธอชอบงานนี้
หลังจากทำบุญแล้วก็ได้เวลาแห่งความสนุกแล้วละ อ้าวลาล่า หลานลุงอยู่ไหนเนี่ยได้เวลามาลำตาริกิปัสให้พวกเราดูแล้วนะลูก
คุณลุงเรียกแล้ว ถ้าพวกเธอไม่รีบไปไหนก็รอดูฉันรำก็ได้นะ
ฉันไม่รี
ไม่รีบ
ไม่รีบ
บ โอ้โห
โอ้ย ลาล่ารำเก่งชะมัด นี่ออกมาสนุกกันเถอะพวกเรา
ได้เลย มา รำตาริกิปัตตาริกิปัตตาริกิปัต โอ้โหสนุกจริงๆ ฉันขอมาทุกปีเลยได้มา
ไปด้วยไปด้วย
ถึงตาลาล่ามาชวนเพื่อนๆทำขนมแล้วค่ะ วันนี้ลาล่าจะชวนทุกคนมาทำขนมลากันค่ะ ขนมลาเป็นขนมไทยทางภาคใต้ที่นิยมทำกันในประเพณีศาสตร์เดือน10ที่จัดขึ้นเพื่อให้ลูกหลานได้อุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว โดยเชื่อกันว่าในทุกวันแรม1 ค่ำเดือน10ดวงวิญญาณของพวกท่านจะถูกปล่อยตัวเพื่อให้มารับส่วนบุญจากลูกหลาน ที่ไหว้บรรพบุรุษด้วยขนมลาก็เพราะขนมลาเปรียบเสมือนเป็นเสื้อผ้า หมอน ผ้าห่ม บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปจะได้มีเสื้อผ้าและของใช้ นอกจากจะเป็นขนมมงคลแล้ว ขนมลายังเป็นขนมไทยที่กรอบอร่อยมากเลยนะคะ แต่เวลากินจะมีเศษร่วงบ้าง วิธีทำขนมลานั้นง่ายมากเลยค่ะ ส่วนผสมในการทำขนมลามีดังนี้ แป้งข้าวเจ้า 6 กิโลกรัม แป้งมัน 10 กิโลกรัม น้ำตาลทราย 1 กิโลกรัม น้ำตาลมะพร้าว 9 กิโลกรัม และน้ำมันพืชเล็กน้อย ขั้นแรกเราจะผสมแป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันให้เข้ากัน แล้วพักไว้สักครู่ค่ะ เพื่อนๆต้องระวังในขั้นตอนที่จะต้องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า เตาแก๊ส ของมีคม ซึ่งเป็นขั้นตอนที่อาจทำให้เกิดอันตราย เพื่อนๆควรมีผู้ใหญ่ช่วยนะคะ ระหว่างที่พักแป้ง เราจะมาทำน้ำเชื่อมที่ใช้สำหรับผสมแป้งกันค่ะ เริ่มจากเอาน้ำตาลมะพร้าวกับน้ำตาลทรายมาตั้งบนไฟอ่อนๆ แล้วเติมน้ำลงไป เราจะเคี่ยวจนน้ำตาลละลายเข้ากัน ที่ต้องใช้ทั้งน้ำตาลทรายและน้ำตาลมะพร้าว ก็เพราะน้ำตาลทั้งสองชนิดนี้ให้รสหวานที่แตกต่างกันค่ะ จากนั้นเราก็เอาน้ำเชื่อมไปผสมกับแป้งที่เตรียมไว้ แล้วค่อยๆคนให้เข้ากัน จนได้เป็นแป้งเหลวๆสีเหลืองนวลแบบนี้ค่ะ พอผสมแป้งเสร็จ เราก็จะตั้งกระทะบนไฟแรงปานกลาง กระทะเริ่มร้อน เราก็จะใช้ผ้าชุบน้ำมันทาให้ทั่วกระทะค่ะ คราวนี้เราก็ตักแป้งใส่กระป๋องที่เจาะรูตรงก้นไว้ แล้วก็ค่อยๆใส่กระป๋องที่ใส่แป้งโรยไปบนกระทะให้ทั่วแบบนี้นะคะ พอแป้งเริ่มสุก เราก็ค่อยๆแซะขนมลาขึ้นมา จะพับเป็นแผ่นหรือจะม้วนเป็นแท่งก็ทำได้ตามใจชอบเลยนะคะ พอขนมเย็นก็พร้อมกินแล้วค่ะ ในตอนหน้าใครจะมาชวนเพื่อนๆทำขนมอะไร รอติดตามชมให้ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ